สวัสดีครับผมนี่ครับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้ครับจะมาอธิบายในส่วนของนะครับกิจกรรมป้ายการต่อสู้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนิดนึงนะครับว่าระบบป้ายการต่อสู้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับอยากดูคลิปอื่นเกมนี้สามารถดูใน playlist นะครับ Poke Saga นะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมสำหรับระบบป้ายการต่อสู้นะครับก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะมันก็เหมือน Battle Pass นะครับเกมอ่าทั่วๆไปนะครับผมก็ตามเลเวลเลยนะครับสูงสุดคือเลเวลหนึ่งร้อยนะมันจะได้รับของรางวัลตามเลเวลเลยนะก็มันก็จะแบ่งเป็นนะครับสองอันนะจะมี local กับ Q-con นะ local เนี่ยจะเป็นปกตินะครับสายฟรีนะ Q-con เนี่ยต้องเติมนะครับเพื่อให้ได้ pass แบบพิเศษนะครับผมภารกิจนะครับที่เราต้องทำก็มีสี่ภารกิจต่อหนึ่งวันก็มีพวกใช้พลังกายนะห้าร้อยแต้มจะได้นะครับทั้งหมดสองร้อยนะแล้วก็ท้าทายสนามรบห้าครั้งจะได้อีกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ขนส่งหกครั้งจะได้หนึ่งร้อยแล้วก็ทำภารกิจสนุกครบหนึ่งร้อยแต้มก็ได้อีกหนึ่งร้อยนะในหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี แค่ห้าร้อยเท่านั้นนะคุณก็ลองคูณกันดูนะครับว่านะครับ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ถึงจะได้เลเวลร้อยนะซึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าเราทำจนถึงวันสุดท้ายของเดือนเนี่ยกิจกรรมนี้ไม่มีหนึ่งเดือนใช่ไหมมันจะมีการรีตลอดหนึ่งเดือนใช่ป่ะต่อให้เราทำ quest วันละห้าร้อยนะครับทั้งหมดมันก็ไม่มีทางได้หนึ่งร้อยใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมีวิธีนะครับทำให้ได้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยภายในแค่วันเดียวนะครับคลิกเดียวไม่นานนะครับไม่ถึงสามสิบวินาทีคุณจะได้เลเวลหนึ่งร้อยแล้วคุณจะปลดล็อกในส่วนของอ่า part ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมสำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับจำเป็นมากๆเลยเพราะว่านะครับไอเทมในนี้นะครับมีใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์ต่อสายฟรีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือนะครับไอเทมพวกชิ้นนี้เลยนะครับมันคือฟักทองนะครับผมอ่าไอระบบป้ายการต่อสู้ครับจะมีแจกฟักทองด้วยนะเออแต่ว่าฟักทองแต่ละรอบเนี่ยมันจะมาไม่เหมือนกันนะครับผมนอกจากฟักทองแล้วก็จะมีพวกเพชรต่างๆนะไอเทมอัปเกรดใบแม็กนี่ครับฟักทองนะครับของรอบเนี้ยมันจะมาอยู่ที่แปดสิบชิ้นนะเลเวลห้าสิบนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดมากอะไรนะครับเราแค่ปลดมาถึงเลเวลห้าสิบก็ได้นะครับคุณก็จะได้ฟักทองแปดสิบนะครับแต่ว่าบาง part เนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับมันจะได้หนึ่งร้อยหกสิบชิ้นนะฮะเออแต่ว่าเลเวลหนึ่งร้อยรอบนี้มันจะเป็นกรอบรูปนะซึ่งนะครับไอ้กรอบรูปตรงนี้นะฮะมันสามารถที่จะเอาไปใช้แลกได้นะในกิจกรรมในอนาคตนะครับบางทีมันอาจจะเอากรอบรูปตรงนี้นะครับไปแลกเป็นฟักทองหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลือกเอาละกันเราจะเอาแค่ห้าสิบรับแปดสิบในวันนี้หรือจะไปเสี่ยงนะครับเอาหนึ่งร้อยก็ได้นะครับคุณก็ได้ฟักทองแปดสิบอยู่แล้วนะฮะและคุณก็จะได้นะครับกรอบรูปหนึ่งร้อยด้วยนะครับไปแลกในอนาคตนั่นเองนะครับผมอ่า ก็นะครับอยู่ที่เราเลยนะครับ บางคนเนี่ยไม่สนใจหรอกนะครับทำเลเวลหนึ่งร้อยไปเลยนะครับ ก็จะได้ทั้งฟักทองเลเวลห้าสิบ แล้วก็ได้กรอบรูปเลเวลหนึ่งร้อย แล้วก็ใช้นะครับในส่วนของกรอบรูปเนี่ยไปแลกนะครับฟักทองอีกหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นในอนาคตถ้าเกิดมีกิจกรรมเข้ามานะ นอกจากนี้นะครับไอ แพ็คด้านบนเนี่ยมันก็ได้พวกบัตรจับเพชรอะไรต่างๆเนาะซึ่งอ่าริบบงริบบิ้นด้วยนะครับ มันก็จะเป็นไอเทมต่างๆที่เอาไว้ใช้นะครับอัปเกรดโปเกมอนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ อย่างเพชรเนี่ยแจกประมาณ หกถึงเก้าร้อย เลยนะ ค่อนข้างแจกเยอะนะ เหมือนได้เพชรคืนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ pass ด้านล่างเนี่ยที่เป็น pass คิวคอนเป็นแบบ pass ที่ต้องเติมเงินเนาะ มันจะให้ฟักทองอยู่ที่ สองร้อย ชิ้นนะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับ เลเวลห้าสิบ เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเติมแพ็คนะครับ คุณเติมแพ็คพิเศษเนี่ย คุณจะได้รับทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ ชิ้นเลยนะ ของกิจกรรมเดือนนี้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ เนี่ยเห็นปะห้าสิบ ทั้งล่าง สองร้อย นะ เออ นะครับผม สำหรับ pass ป้ายการต่อสู้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นของรางวัลตอบแทนเราตามเลเวลที่เราทำได้นะ เออ แต่ว่านะครับประเด็นสำคัญของในวันนี้นะครับผมก็คือผมจะมาทำให้มันเลเวลหนึ่งร้อยภายในแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นนะครับผม ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับผม ก็มีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับ หนึ่งก็คือสำหรับวิธีนะฮะสายเปย์ทั้งหลายนะครับ สายเปย์ทั้งหลายเนี่ยคุณอ่านคำสั่งข้างบนเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเติมเจ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ มันจะทำให้เราได้รับสิทธิพิเศษก็คือเราจะได้ pass ด้านล่างทั้งหมดนะครับผม เออ ทุกครั้งที่มีการเพิ่มหนึ่งเลเวลเราจะได้ของชิ้นทั้งบนและชิ้นทั้งล่างนะ ซึ่งจะได้มากกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดว่านะครับเราอยากจะเร่งนะครับให้ได้เลเวลร้อยเร็วๆนะครับ คุณกดมาที่ลูกศรตรงเมื่อกี้เนาะ ตรงลูกศรเลเวลเนาะ นี่ครับคุณสามารถใช้เพชรนะครับหนึ่งร้อยเพชรนะครับต่อการแลกนะครับหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี นะ อ่า นี่ครับมันก็จะเพิ่มเลเวลขึ้นมานะครับ เป็นเลเวล pass นะ โดยที่เราไม่ต้องทำกิจกรรมเลยนะ ก็คือเราเตรียมเพชรนั่นแหละนะครับ ก็ให้เตรียมประมาณ สองหมื่น นะฮะ ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น เนี่ยคุณจะปลดล็อกได้เลยนะครับ คุณจะปลดล็อกได้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะครับ เขาว่าคุณมีเพชร สองหมื่น ปุ๊บคุณคลิกนะครับ บวกไปเลยนะครับ ประมาณ สองหมื่น นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะปลดแค่ ห้าสิบ นะฮะ เห็นปะ อันเนี้ย max สุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย เพราะว่าผมมีเลเวลสิบสี่อยู่แล้วไง เราไม่ได้เริ่มที่เลเวลหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดใครเริ่มที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะประมาณ สองหมื่น นะ เออ แต่ผมเริ่มที่เลเวลสิบสี่นะครับ มันก็จะขาดแค่ หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะ มันก็จะครบเลเวลหนึ่งร้อยพอดี ซึ่งมันจะปลดล็อกไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะครับ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในป้ายการต่อสู้หรือ Battle Pass นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดสายฟรีจะได้รับแค่ทั้งบนนะ แต่ถ้าเกิดว่าสายเปย์เติม สี่เจ็ดศูนย์ เนี่ย คุณจะได้รับทั้งบนทั้งล่างคู่เลยนะฮะผม ฟักทองของรอบนี้ก็คือ สองร้อยแปดสิบ ชิ้นนั่นเองนะฮะ เออ นะครับผมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ สายฟรีเนี่ยนะครับ สามารถทำได้นะ ถ้าเราไม่เติม part ข้างล่างเราเอาแค่ข้างบนก็ได้นะครับ คุณจะได้รับฟักทองอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่คุณนะครับใช้เพชรที่คุณมีในเกมเนี่ยนะครับ กดบวกเลเวลไปเลยนะฮะ ง่ายๆนะครับ คุณทำอ่ะนะครับแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงสิบวินาทีนะ รอบนี้ผมจะปลดแค่ห้าสิบเลเวลพอนะครับผมจะเอาฟักทองแค่แปดสิบนะเพราะว่าเพชรผมมีจำกัดนะครับอ่ะจัดไปโอ้โหเสียไป ห้าพันหนึ่ง นะครับได้มาเลเวลสามสิบเก้านะครับขออีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับ อีกนิดนึงนะฮะน่าจะประมาณยี่สิบอ่ะประมาณ สองพันหนึ่ง น่าจะได้อยู่ อ่ะลองกดดูแล้วกันนะ ว่าอ่าเลยห้า ห้าสิบพอดีเลยนะครับถ้าว่าผมเสียเพชรไปประมาณเมื่อกี้ หกพัน ไหมประมาณ หกพัน เพชรนะเนี่ยผมก็จะได้ของทั้งหมดเลยนะฮะ จนถึงเลเวลห้าสิบนะฮะเนี่ยว่าจะเป็น Hidden Machine ป่ะดูดิสารละลายหินเมกานะครับริบบิ้นต่างๆนะ เออนี่ครับชิปทั่วไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เห็นปะได้เยอะมากๆเลยเป็นไอเทมที่ใช้สำคัญสำคัญมากๆนะฮะ แต่ไฮไลท์ที่ผมอยากได้จริงๆคือฟักทองแหละนะครับ จริงๆใจผมก็อยากปลดถึงเลเวลร้อยนะผมอยากจะได้กรอบรูปเมื่อกี้เหมือนกันเพราะว่าผมเคยเห็นกรอบรูปตัวเนี้ยสามารถแลกเป็นฟักทองได้ในอนาคตนะมันจะมีกิจกรรมไม้แลกอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าประเด็นคือเพชรผมว่ามันมีน้อยนะครับไม่อยากใช้แล้วนะครับอยากจะไปสุ่มกาชามากกว่านะครับก็เลยจบแค่นะครับเลเวลห้าสิบก็พอวันนี้นะ ก็รับฟักทองไปแปดสิบนั่นเองสำหรับใครที่เติมแพ็กเนี่ยคุณจะได้อีกสองร้อยข้างล่างเป็นสองแปดศูนย์นะเออโอเคนะวิธีนะครับ นี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่สายฟรีสามารถที่จะหาฟักทองมาใช้งานได้ง่ายๆนะฮะเพียงแค่คุณมีเพชรนะครับผมเออ ก็เพชรอะมันหาได้ง่ายอยู่แล้วในเกมนะครับก็สะสมเพชรมานะครับแล้วก็มาแลกฟักทองได้ซึ่งฟักทองเนี่ย สำหรับสายฟรีมันหายากมากๆมันต้องรอกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับก็จะมีป้ายการต่อสู้หรือ Battle Pass นี่แหละที่เราสามารถที่จะไปคว้ามันมาได้บ้างนะครับผมอ่ะสำหรับฟักทองสายฟรีก็วิธีนี้นะครับคิดว่าน่าจะทำกันเป็นนะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ